สวัสดีครับอ่าวันนี้ก็มาเจอกันน้าเดชน์ เจอน้าเดชน์อีกนะครับวันนี้ก็น้าเดชน์มาคุยเรื่องของพญานาคที่ว่าเขาเจอกันเจอว่าเห็นรอยพญานาคกันที่ไหนเชียงใหม่หรือเปล่า คุณเฟียวฟ้าวอันนี้น้าเดชน์ออกมา คุยสักหน่อยนั่นก็เป็นเรื่องความเชื่อ แต่น้าเดชน์ไม่ก็เชื่อหรอกเรื่องแบบนี้ ถ้า ถ้ามีจริงทำไมไม่ไม่มาให้เห็นเลย เรื่องพญานาคนี่มันก็คล้ายๆกับ เรื่องของผีสางใครได้เห็นผีสางไหม มีผีไหม โลกนี้ใบนี้มีผีไหม ถ้ามีจริงออกมาให้เห็นเลย ถ้าผีมีจริงปรากฏตัวให้เห็นนั่นคือสิ่งที่ ผีทำได้มหัศจรรย์ แต่ไม่ใช่บอกว่าผีมีจริงนี่ณเดชน์พูดถึงถึงผีนะ ผีสางอะไรก็แล้วแต่ ที่หลายคนเชื่อว่ามีตัวตนเหมือนพญานาคพญานาคมีที่ไหนพญานาคอยู่ไหน เออ ถ้า มีตัวตนอยู่จริง พญานาคออกมาให้เห็นเลย มาที่บ้านณเดชน์ก็ได้ อ่าบ้านณเดชน์ท่านณเดชน์บอกว่า อ่านี่ที่บ้านณเดชน์ก็มีรอยพญานาคมาดูดิรอยพญานาคมีหน้าบ้านเนี่ย มีเลย ก็ให้มาพิสูจน์ว่ามีจริงไหม เนี่ยมาพิสูจน์บ้านณเดชน์เลยแต่ไม่ใช่ว่า อ่าพญานาคไปอยู่ในบ้านที่คนเขา เขาเรียกอะไรเขาเรียกอะไรอ่ะเขาเรียกคนนั้นศรัทธา แล้วก็สร้างกระแสอะไรขึ้นมาทักอย่างอ่าณเดชน์พูดตรงไปตรงมา อ่ามีจริงหรือเปล่า แต่ไม่ใช่ว่าอ่าจะสร้างอะไรยอดยอดไลค์ ยอดไลค์กันมาให้มีคนไลค์คนเข้ามาดูเยอะๆไอ้นั้นไม่เถียงเลยนั่นก็เรื่องจริงเหมือนที่หมอปลาพูดอ่ามันไม่มีอะไรหรอกมีแต่ อยากให้คนมา มาดูว่ามียอดไลค์เท่าไหร่ อ่า ใครจะนับถืออะไรมันก็เป็นเรื่องส่วนบุคคลนั่นเองก็เข้าใจนะอย่างนั้นนะเข้าใจนะ คุยกันเข้าใจ แต่ว่าการมาสร้างกระแสมันก็ไม่ผิดอะไรนะมันไม่ผิดอะไรมันก็ก็มีคนแบบนี้มันมีทั้งคนเชื่อและคนไม่เชื่อณเดชน์คนหนึ่งไม่เชื่อเรื่องแบบนี้ณเดชน์ไม่เชื่อ แต่สิ่งที่ณเดชน์เชื่อคือมนุษย์คนมีตัวตนจริงๆมหัศจรรย์พูดได้พูดจารู้เรื่องมีทั้งโกหกแล้วก็ไม่โกหก อ่า พูดไปตามความรู้สึกของตัวเอง ไอ้นี่มีจริง ก็คือคนไงคนก็คือสุดยอดของการทำบุญคนจิตดวงจิตที่ทำบุญมาเยอะๆก็มาเกิดเป็นคน มาเกิดเป็นมนุษย์ พอเกิดเป็นมนุษย์แล้วมันจะแยกกันไปอีกว่ามนุษย์เนี่ยเป็นมนุษย์ระดับไหน <laughs> บางคนก็มาเป็นมาเป็นคนที่อะไรเขาเรียกคนร่ำรวยก็มีอ่า คนร่ำรวยคนยากจนตามตามศาสนาตามศาสนภาพของตัวเองเออไอ้นี่ก็มันนี่ก็เรื่องจริงเรื่องจริงอ่า ความมหัศจรรย์ก็คือสิ่งสิ่งสิ่งหนึ่งที่สามารถมีชีวิตอยู่และก็เดินได้มีการเจ็บปวดมีความรู้สึกก็คือมนุษย์ แต่สำหรับพญานาคมัน ณเดชน์ไม่เชื่อว่ามีอยู่จริง ถ้ามีอยู่จริงลองเอามาพิสูจน์กันดูณเดชน์ก็อยากเห็นเหมือนกันว่าพญานาคตัวจริงๆมันเป็นยังไงมีแต่ในนวนิยายที่ว่าเขา เขาทำขึ้นมาเขาทำขึ้นมาเขาจินตนาการขึ้นมาว่าภาพ ภาพของ พญานาคเป็นยังไงเขาวาดขึ้นมาเห็นว่ามีหนวดมีเครามีอย่างนั้นคล้ายๆงูตัวใหญ่หรือหรือเขาเรียกกันว่างูตัวใหญ่ก็แล้วแต่มีเกล็ดมีนู่นมีนี่ก็ว่านไปแล้วมาสร้าง มาให้คนนับถือบูชา ทำไมคนเราต้องมานับถือบูชาต้องต้องมาไหว้ สิ่งเหล่านี้ด้วยมนุษย์เป็นสัตว์ที่สูงสุดแล้วมนุษย์เป็นสัตว์ประเสริฐ มนุษย์เป็นสัตว์ประเสริฐ นอกจากมนุษย์แล้วมีอะไรมั่งที่เป็นสัตว์ประเสริฐ อ่าต้องตอบให้ได้คนที่มีความเชื่อก็เป็นเรื่องอีกเรื่องหนึ่งเชื่อว่าพญานาคมีจริงก็เป็นเรื่องของความเชื่อของแต่ละบุคคล แต่ณเดชน์ก็ไม่เชื่อ แต่ณเดชน์ก็ไม่ใช่ว่าไม่เคารพในความเชื่อของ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 คนหลายๆคนที่ว่าเชื่อว่าสิ่งเหล่านี้มีจริง แต่ถ้าเป็น เป็นที่ว่า เป็นรอยว่าเนี่ยคือพญานาค มันพิสูจน์ไม่ได้ก็พิสูจน์ให้เห็นดิ เดี๋ยวนี้มีเทคโนโลยีมีกล้องจับเลยเออกล้องปิดวงจรปิดจับให้เห็นว่านี่เออนี่เขามาจริงเลื้อยมาจริง แล้วก็ให้ดูที่ว่ามันเป็นพญานาคหรือเป็นงูหรือใครมากลั่นแกล้งว่าให้มีสิ่งเหล่านี้เป็นจริง นี่นี่กรณีของที่คุณเฟี้ยวฟ้าวเอาพูดออกชื่อเลยเออ อ่าคุณเฟี้ยวฟ้าวบอกว่า เป็นรอยของพญานาคมา อ่าอะไรให้ให้เขาเห็นแล้วทำไมต้องมาปรากฏตรงนั้นด้วยตรงตรงบ้านของคุณเฟี้ยวฟ้าวด้วยทำไมไม่มาปรากฏที่บ้านณเดชน์ณเดชน์ก็มีบ้านทำไมไม่มามานี่ณเดชน์ก็สามารถบอกได้ว่ามาดูบ้านณเดชน์เลยณเดชน์ก็มี รอยพญานาคอย่างนั้นเออ มีใครบ้างมามาพิสูจน์ว่าณเดชน์มีมีรอยพญานาคเหมือนกันลองมาดูมาดูเออ แต่ถ้าใครมาณเดชน์ก็บอกว่าเนี่ยมันหายไปแล้วมันไม่มีแล้วเออ แล้วถ้ามีถ้ามีจริงๆถ้าคุณเฟี้ยวฟ้าวบอกว่ามีจริงๆอ่าแล้วพญานาคไปหายไปไหนไปอยู่ตรงไหน เออพญานาคกินอะไรมันต้องกินสิ่งมีชีวิตต้องกิน แม้แต่สิ่งที่มีชีวิตที่ไม่รู้สึก ไม่รู้สึกเช่นต้นไม้พวกนี้เขาก็เขาก็มีอาหารที่กินเขามีน้ำมีปุ๋ยอย่างนี้อ่าเป็นต้น เพราะฉะนั้นสัตว์ทุกชนิดต้อง ต้องกินอาหาร ต้องมีการขับถ่าย อย่างนี้เป็นต้นเพื่อให้ตัวเองมีชีวิตอยู่ได้ แล้วพญานาคนั้นมาจากไหนมายังไงดูรอยดูรอยเห็นนะ ตามที่มีข่าวรอยมันไม่ใช่ลักษณะงั้นถ้าเป็นรอยตัวรอยใหญ่ อ่ามันมายังไงแค่แค่ว่าแค่ว่าเอ้ยเป็นรอยพญานาคนี่ก็ณเดชน์ก็ไม่เชื่อแล้ว มันไม่ใช่อ่ะ พญานาคอะไรที่มันอยู่ตรงนั้นน่ะทำไมไม่ไปอยู่ที่อื่นทำไมไม่มาเลื้อยอยู่ที่อื่นในน้ำในก็ว่านไปแล้วไปอยู่ตรงไหนพญานาคมีตัวตนจริงไหม เอาออกมาให้เห็นว่าพญานาคถ้าศักดิ์สิทธิ์จริงให้ออกมาเลยออกมาเลยเอาพญานาคออกมาเลย ออกมาให้ณเดชน์เห็นให้หลายๆคนเห็นอ่าให้หมอปลาเห็นก็ได้หมอปลาก็ไม่เชื่อนี่ณเดชน์ก็ไม่เชื่อ ออกมาเห็นเลยว่าเออมันเป็นยังไงเนี่ยพญานาคจริงๆแล้วคุยกันรู้เรื่องไหมถ้าคุยกันรู้เรื่อง นี่ตัวจริงเออคุยกับคนให้รู้เรื่อง อ่าไม่ใช่ว่ามีภาพอยู่ในในอ่านวนิยายว่าภาพของพญานาคเป็นอย่างนี้ อ่า มีการบำเพ็ญเพียรอย่างนู้นอย่างนี้เอาไม่ว่าไม่ไม่ไม่ว่ากันตรงนั้นไม่ว่ากันณเดชน์ไม่ว่ากันแต่ถ้ามามีตัวตนจริงๆณเดชน์ก็พูดไม่แตกต่างกับ วิญญาณที่ว่าเราไม่มีไม่มี ไม่มีตัวตน เมื่อไม่มีตัวตนมันจะปรากฏรอยให้เห็นยังไงเออมันจะมาหยิบผ้าหยิบเสื้อหรือหรือว่าการการเดินหรือการเคลื่อนย้ายมันจะเป็นรอยได้ไงเมื่อเราเมื่อเมื่อไม่ไม่มีสิ่งนั้น แต่มันไม่ใช่ลักษณะของพลังงานเช่นลมอย่างนี้อ่า ลมไม่เห็นตัวตน วิทยาศาสตร์พิสูจน์ได้ลมไม่เห็นตัวตน แต่สามารถที่จะ เห็นรอยของ การเคลื่อนย้าย การเดินทางของลมได้เช่นทำให้ต้นไม้เอ็น ทำให้บ้านทำให้บ้าน บ้านเรือนหักพังได้ มี มีมีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่ลอยปลิวไปเพราะว่าลมเพราะเกิดจากลมเนี่ยเห็นนะก็พิสูจน์ได้แต่ถ้ารอยพญานาคมีไหมพญานาค พญานาคถ้ามีออกมาพิสูจน์ พญานาคต้องแสดงตัวตนว่าพญานาคมีจริง ตัวของพญานาคเองก็ต้อง พิสูจน์ให้เห็นว่าคนที่ศรัทธาคนที่เลื่อมใส เขาก็ต้องการพิสูจน์คนที่ไม่เชื่อเขาก็ต้องการ ที่จะมองเห็น เพราะฉะนั้นการออกมาพูดอย่างนี้เหมือนที่หมอปลาพูด ต้องการ แสดงยอดไลค์หรือเปล่าตอนนั้นก็ไม่ว่ากันถ้าแสดงยอดไลค์เพื่อให้คนดูเยอะๆต้องการไลค์เยอะๆให้คนดูเยอะๆก็ไม่ว่ากันอันนั้นก็เป็นอีกแนวทางหนึ่งเพราะเดี๋ยวนี้มันมีหลายหลายหลายทางที่ว่าเรา ต้องการที่จะ มีอะไรกระแส มีกระแสมีหลายเรื่องหลายอย่างที่ต้องการกระแสอันนั้นก็ไม่ว่ากันเออนั่นเดี๋ยวก็ไม่ว่ากันแต่ถ้าให้เชื่อเรื่องนี้เดี๋ยวก็ไม่เชื่อไม่ว่าเรื่องไงถ้าว่าไม่มีตัวจริงอ่ะเออต่อให้เป็นขอนไม้ต้นไม้ที่ว่าเขามาไหว้กันน่ะ เออนั่นเด็กก็ไม่เชื่อเรื่องนี้ไหว้ยังไงคนเราเกิดเป็นคนไปไหว้ต้นต้นไม้ยังไงไปไหว้สัตว์เดรัจฉานได้ยังไง อ่าเหมือนที่พระมหาไพวันพูดเราเป็นมนุษย์อ่ะมนุษย์ถือว่าเป็น เป็นจิตวิญญาณที่เกิดเป็นมนุษย์นี่ถือว่าสูงสุดของการเกิดมาเป็นมนุษย์สามารถทำบุญได้ทันทีเลย สามารถทำบุญได้ทันที ทำบุญได้เลยโดยไม่ต้องใส่ไม่ต้องอาศัยอย่างอื่นอย่างนู้นอย่างนี้นั้นไม่มี แต่ สิ่งมีชีวิตอย่างอื่น ก็เนี่ยเหมือนพญานาคที่พูดกันเนี่ย พญานาคมีจริงไหมมีจริงมีเท็จไม่รู้แต่ขนบธรรมเนียมประเพณีณเดชน์ ไม่ไม่ว่านะไม่พูดถึงตรงนั้นนะขนบธรรมเนียมประเพณีของคนอีสานเขาว่ากันไปตามประเพณีแต่ถ้าให้มีจริงณเดชน์ไม่เชื่อณเดชน์เชื่อต่อเมื่อเห็นกับตาให้เป็นวิทยาศาสตร์ เสื้อผ้ามีใส่มีใช้ อะไรเงี้ย เทคโนโลยีสามารถพิสูจน์กันได้ เนี่ยเห็นเห็นกันเลยเนี่ยนี่เชื่อ เชื่อว่ามีจริงอ่า แต่ถ้าอยู่ๆบอกว่าเอ้ยนี่เป็นพญานาค เราต้อง ต้องมา มาพิสูจน์กันว่ามันจริงหรือเปล่า อ่ามันจริงหรือเปล่ามันเป็นรอยแบบนี้มันมามันมาอย่างไงแบบมาแบบไหนใครเป็นคนไปทำให้เกิดรอยขึ้นมาเพื่อสร้างกระแสหรือเปล่า อ่า ณเดชน์ก็ไม่ใช่ว่าอยากอยากจะออกมาสร้างกระแสก็ไม่ใช่นะเออณเดชน์ก็ก็เดินทางนี้ไงเดินทางนี้แน่นอนมันต้องมีซ้ายขวา ต้องมีซ้ายขวาณเดชน์ก็เชื่อในสิ่งที่ณเดชน์เชื่ออ่าในเชื่อวิทยาศาสตร์ สิ่งที่มองไม่เห็นถามว่าในณเดชน์เชื่อไหมณเดชน์ก็ อ่าไม่ได้มีความเชื่อ แต่ก็ไม่ได้ลบหลู่ไม่ได้ลบหลู่นั่นก็อีกกรณีหนึ่งแต่กรณีของพญานาค พญานาคมาจากไหน มันก็มีแต่ในนวนิยายที่คนเขา พูดเล่าขานกันมาแต่ตัวตนมีจริงไหมตัวตนมีมียังไง มาเห็นจริงไหมเออที่เรามากราบไหว้กันนะกราบไหว้ไม่เป็นไม่ไม่มีปัญหาณเดชน์ก็มันเป็นเรื่องของความเชื่อ แต่ถ้ามาบอกว่านี่เป็นรอยของพญานาคณเดชน์ไม่เชื่อคนหนึ่งที่ไม่เชื่อ อ่า แต่ถ้าบอกว่านี่คือรอยของเท้าของของคนของมนุษย์ อย่างนี้ณเดชน์เชื่อเพราะเป็นรอยแบบนี้อ่าอย่างคนเดินเข้าไปในที่ที่ว่ามันสามารถที่จะประทับรอยรอยเท้าประทานโทษหรือรอยรอยมือได้เราเรียกว่าเออนี่รอยของมนุษย์สามารถพิสูจน์กันได้ อ่าแต่ถ้าว่าเท้าถามว่ารอยเท้านี่เป็นของใครนี่ก็ มันก็ไม่ได้นะมันต้องต้องต้องหาคนว่าใครเป็นคนมา ประทับรอยอะไรไว้เนี่ยนี่พูดถึงว่ารอยของมนุษย์นะอ่า แต่ถ้ารอยของพญานาคที่ น้องพูดถึง ไอ้นั้นเป็นความเชื่อของส่วนตัวส่วนบุคคลณเดชน์ไม่เชื่อเออณเดชน์ก็ออกมา <laughs> พูดในความที่ว่าไม่ได้ขัดแย้งไม่ได้ขัดแย้งแต่ไม่เชื่อไม่เชื่ออ่า พระมหาไพวันก็บอกแล้วว่าเฮ้ยมันไม่มันไม่ใช่อ่ะมันไม่ใช่มันมีกระแสอะไรหรือเปล่ามีกระแสอะไรหรือเปล่าอะไรที่มีลึกๆไหม เออเราต้องออกมาเปิดเผยความจริงตรงนี้ไม่ใช่ออกมาพูด ไม่ใช่ออกมาแต่พูดว่านี่คือ รอยของพญานาคทำไมมันไปปรากฏในในที่ที่ที่ท่านจะสร้าง ทำไมไม่ไปปรากฏที่อื่นที่ตรงไหนก็ได้ เออทำไมมาอยู่ตรงนั้นแล้วหายไปไหนต้องหาเจอนะต้องหาพญานาคตรงนั้นให้เจอนะ อ่าหาพญานาคตรงนั้นท่านจะถูกหวยถูกเบอร์เรื่องของท่านไม่เกี่ยวกันเลยอ่าณเดชน์ก็ถูกทุกงวดเหมือนกัน ลองมาดูมาหาณเดชน์ดูณเดชน์บอกให้ดู <laughs> บอกณเดชน์ก็ถูกทุกงวดเออณเดชน์ไม่ได้สตาร์เลยถูกทุกงวด ถ้าอยากถูกจริงไม่จริงต้องมามาหาณเดชน์นี่ณเดชน์บอกให้เลยอ่าณเดชน์ก็ถูกทุกงวด <laughs> เออ อืมณเดชน์ถูกลอตเตอรี่ทุกงวดเหมือนกัน เห็นไหม แล้วใครๆพูดได้ถูกไหมเออเห็นไหมนี่ณเดชน์ก็พูดบ้างณเดชน์พูดได้ณเดชน์ถูกทุกงวด <laughs> เออ ซื้อทุกงวดถูกทุกงวดไม่มีงวดไหนไม่ถูก <laughs> เออ เห็นไหมณเดชน์พูดความจริงตรงไปตรงมาพิสูจน์ได้เป็นวิทยาศาสตร์ เหมือนพระมหาไพวันพูดเหมือนหมอปลาพูด ทุกคนสามารถที่จะ พูดอะไรที่มีเหตุผล โดยความเชื่อของตัวเองนะเด็กก็เคารพนะเคารพความเชื่อของของของแต่ละบุคคล แต่บางทีถ้าออกมาจะบอกว่าเฮ้ยไอ้นี่มัน อ่า พญานาค เลื้อยมารู้ได้ไงเป็นเป็นพญานาคพญานาคสีอะไรอ่ะ หน้าตาเป็นไงพญานาคเลื้อยไปไหน ไปหาตัวมันต้องมีต้องมีอยู่ในบ้านนั่นแหละ มันต้องเลื้อยเข้าในบ้านเชื่อผมนะอันตรายนะระวังให้ดีนะ อ่าระวังให้ดีนะพญานาคอยู่ในบ้านเดี๋ยวโดนกัดคนนู้นคนนี้แล้วเดี๋ยวหาว่า พญานาคนั่นอีกอ่า ไม่ใช่มาหายตัวได้นะเกิดเกิดคนมาหายตัวได้มันไม่ใช่แล้วนะเออ พญานาคก็เหมือนกัน ไม่ใช่อยู่ <laughs> จะมาอยู่แต่ตรงนั้น แต่ไม่ไม่อยู่บ้านน้าเดชมาอยู่บ้านน้าเดชที่มาอยู่บ้านน้าเดชน้าเดชไม่อดอ่ะ เออให้กินทุกวันมาอยู่เลยแต่น้าเดชไม่เอาอ่ะ เลี้ยงนกก็เลี้ยงได้เลี้ยงนกเลี้ยงได้ไม่เป็นไรแต่พญานาคนี่ไม่รู้นะเดชไม่รู้ไม่เอาอ่ะเออไม่เอาอ่ะแต่มีตัวตนจริงๆไม่เอาอ่ะ เออมันจะพูดกันรู้เรื่องแต่คนขนาดคนยังพูดกันไม่รู้เรื่องเลยบางคนอ่ะอ่า แล้วถามอ่ะพูดลงไปมาเลย นอกจากคนแล้ว คนเป็นสัตว์ประเสริฐถูกไหม แล้วนอกจากคนแล้วเหมือนณเดชน์ณเดชน์พูดไปเมื่อสักครู่นี้ นอกจากคนแล้วมีสัตว์ชนิดไหนที่เขาบอกว่าเป็นสัตว์ประเสริฐ เพราะฉะนั้นมนุษย์ต้อง กราบไหว้บูชา สิ่งที่เรียกว่าประเสริฐ ไม่ใช่กราบไหว้ หรือนับถือ สัตว์เดรัจฉานพูดตรงๆเลย แต่นั่นคือความรู้ของแต่ละคนก็แล้วแต่เนี่ยไม่ว่าอะไร ไม่ว่ากันนั้นเอาแล้วแต่ เออณเดชน์ก็ออกมาบอกว่ามันไม่ใช่เออมันไม่ใช่ แต่ความศรัทธาของแต่ละคนก็ยังเหมือนเดิมก็ไม่เปลี่ยนแปลงณเดชน์ก็เปลี่ยนแปลงความคิดความนึกคิดของณเดชน์ไม่ได้เหมือนกัน อ่าต้องมองให้เห็นชัดๆใครบอกว่ายกตัวอย่างใครบอกว่าในโลกนี้มีผีมาหาณเดชน์เลย ตรงไหนที่ผีหลอกมาเลย แล้วก็ ระวังไว้ดีณเดชน์ถ้าว่านี่คือผีณเดชน์จะ ทุบไปหัวหัวผีนั่นเลยเดี๋ยวถ้าเจ็บ คือเจ็บขึ้นมาแล้วอย่าว่าณเดชน์นะเออเพราะณเดชน์รู้รู้ว่าณเดชน์รู้ว่าผีไม่มีแน่ในโลกวันนี้ไม่มีผี ถ้าผีมันจะไม่มีตัวตนเออไม่มีตัวตน คนที่เสียชีวิตไปแล้วที่ว่าเราเรียกว่าผีผีอะไรก็นั่นจริงๆไม่ใช่ คนตายแล้วไม่ใช่เป็นผีไม่ใช่ มันเป็นจิตและวิญญาณที่เขาไปอยู่อีกโลกหนึ่ง อันนี้ก็ความเชื่อของณเดชน์นะ ผีมันไม่มีจริงที่ใครว่าเอ้ยนี่ผีหลอกผีหลอกมันไม่มีจริง แต่เรื่องของจิตวิญญาณนะไม่รู้นะณเดชน์ไม่คุยเรื่องนั้นนะเออ เดี๋ยวไม่คุยเป็นความเชื่อของแต่ละบุคคลเรื่องของพญานาคก็เช่นกัน ที่ไหนมีพญานาค ที่ไหนมี ให้พญานาคออกมาเลย ออกมาให้เห็นเลยว่านี่ข้าพเจ้าเป็นพญานาค พญานาคก็ไม่เหนือกว่าคนไม่เหนือกว่าคน คนประเสริฐที่สุดถึงแม้จะเป็นคนยากจนไม่มีอะไรจะกิน แต่เขามีบุญวาสนา ได้มาจุติเป็นมนุษย์ ได้มีโอกาสได้สร้างบุญสร้างบุญกุศล สร้างบุญกุศลได้ทันที สร้างบุญกุศลได้ทันที สามารถทำความดีหรือความไม่ดีก็ได้ นี่คือมนุษย์ อ่า แต่ถ้า พญานาค บอกว่านี่พญานาคมันไม่ใช่ สร้างกระแสแน่นอน อ่าสร้างกระแสแน่นอนแต่ก็ไม่ว่ากันแล้วแต่แล้วแต่พอยุคนี้มันก็แล้วแต่ใครจะทำอะไรก็ได้ไม่ผิดไม่ผิด อ่าไม่ไม่มีใครทำอะไรผิดไม่มีก็ว่าไป อ่าจะสร้างกระแสยอดไลค์ก็ว่าไป อ่า แต่ถ้านั้นก็ ออกมาพิสูจน์ได้เห็นจับให้ได้ วันหลังจับให้ได้นะคุณนะ น้องเฟี้ยวฟ้าว จับให้ได้ นั่งดูนอนดูเลยอย่าหลับ ดูที่ว่าพญานาคมาไหม จับให้ได้จับใส่กรงให้ได้เลยแล้วมาพิสูจน์กันแล้วดังแน่ ดังระเบิดเถิดเทิงแน่ อ่า นี่ออกมาเพราะเห็นไม่เชื่อเรื่องนี้เออ อ่าคุยกัน พอสมควรอ่าคุยพอสมควร อ่าใครเชื่อก็ก็เชื่อไป ใครเชื่อก็เชื่อไปเป็นความเชื่อส่วนบุคคลณเดชน์เคารพในความเชื่อของส่วนบุคคลแต่ณเดชน์ก็ไม่เชื่อในเรื่องนี้ว่าพญานาคไม่มีอยู่จริง นอกจากเป็นขนบธรรมเนียมประเพณีณเดชน์เคารพในความเป็นอ่าประเพณีที่เรา สืบทอดกันมาไม่ว่าจะทาง ภาคอีสานที่เรามีเรื่องของพญานาคอันนั้นก็เป็นประเพณีที่เรา สืบทอดกันมาณเดชน์เคารพตรงนี้ แต่ถ้าถามว่าจริงไหมกรณีที่คุณเฟี้ยวฟ้าวออกมา บอกว่านี่คือรอยพญานาคณเดชน์ไม่เชื่อณเดชน์ไม่เชื่อเหมือนที่หมอปลาพูด ถ้าจะสร้างยอดไลค์ยอดกระแส ไม่ว่ากันอ่าไม่ว่ากันเออเนี่ยณเดชน์ก็ ออกมาออกมาคุยกันสักเล็กน้อยเออคุยกันสักเล็กน้อยนานๆณเดชน์ออกมาทีณเดชน์ก็ไม่ไม่เชื่อเรื่องนี้นะไม่เชื่อเรื่องนี้พูดตรงไปตรงมาเลย อ๋อ ก็ฝากช่องณเดชน์ไว้ด้วยอ่าใครอยากรู้เรื่องเหล่านี้ ลองดูเอาณเดชน์ก็จะคุยให้ฟังณเดชน์มีเหตุมีผล คุยแบบมีเหตุมีผลณเดชน์เป็นคนทั้งสมัยใหม่และสมัยเก่า สมัยใหม่และก็สมัยเก่าด้วยเออ ครับขอบคุณขอบคุณผู้ที่เข้ามาติดตามเข้ามาดูขอบคุณผู้ที่ รับชมณเดชน์สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ขอบคุณมากขอบคุณทุกคนสวัสดีครับสวัสดีครับ